โอ้โห โอ้ มาโชว์คักโชว์เนี่ยแหละพอดีโอ้ ดาวเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มา ชมภาพบรรยากาศโรงเรียนกันนะครับ โอ้โห ตอนนี้น้องดาวเซิ้งแล้วครับแม่แม่ FC น้องดาวเต้นแล้วครับ โอ้โห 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 อาจจะมืดๆหน่อยนะครับแม่แม่ FC โอ้โหเต้นเขาเรียกว่าเต้นแบบธุรกิจครับ โอ้โหดูเอวครับดูเอว ดูเอวครับแม่แม่ดูเอวครับ สังเกตที่เอวครับผม ฮึบ ฮึบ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 โอ้โห โอ้โหงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเออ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  ฮึบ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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูมือลำด้วยโอ้ลำโอ้ลำลำลำเออลำลำลำเออลำลำลำเออ ฮึบฮึบฮึบวันนี้เต้นแบบเบาๆพอครับแม่แม่โอ้โหโอ้โหดูท่าครับดูท่าครับ ฮึบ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 โอ้ยดูข้างหลังข้างหลังวุ่นวายมากข้างหลังจันเจ้า ฮึบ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  ฮึบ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 ตึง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  พามาดูชมโรงเรียนกันนะครับแม่แม่บาง แม่แม่พี่บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นโรงเรียนเนาะว่ามีใครบ้างนะมาชมกันนะครับ ฮึบฮึบฮึบโอ้โหโอ้โหโอ้ใส่หัวใส่หัวใส่ตูดใส่หัว ใส่หัวฮึบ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  ฮึบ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 โอ้โหงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดโอ้ดูสังเกตดูที่เอวครับ งัดงัดทั้งงัดเออเออเออโอ้โห ฮึบฮึบเอาล่ำล่ำโอ้ท่าอะไรโอ้ดูมือดูมือ <laughs> เออกล้วยเข้าปากเออ ฮึบฮึบฮึบโอ้โหโอ้โหผิวหูผิวมาก ฮึบฮึบฮึบเออเต้นเบาๆครับแม่ปีวันนี้มาแบบเบาๆนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาเริ่มมาแล้วโอ้ลำลำลำโอ้ดูมือลำครับลำครับ ฮึบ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  เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเปลี่ยนท่าตามดนตรีด้วยโอ้โห ฮึบโอ้โหแม่โอ้แม่ว่อนย่องแล้วแม่ว่อนย่องโอ้โห ใจขึ้นครับแม่แม่ แม่ร้องเพลงตบมือให้เต้นครับใจขึ้นครับแม่ซี โอ้โหโอ้โห โอ้โห ดูท่าโอ้ดูท่า เอากล้วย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  <laughs> เต้นไปขอกล้วยไปนะครับ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบโอ้ยดูขาที่ห้าตรงเตงตรงเตงเลย ตึ๊ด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  เรียบร้อยครับประมาณนี้นะแม่แม่ตี ให้รางวัลคนเก่งครับรางวัลคนเก่ง ดูนะครับ โอ้โอ้โอ้เห็นกล้วยแล้วเห็นกล้วยเต้นแรงๆหน่อยเร็ว เอ้าโอ้โอ้โอ้ โอ้เห็นกล้วยเต้นแรงๆเร็วโอ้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  ฮึบฮึบโอ้โหโอ้โอ้โอ้เห็นกล้วยไม่ต้องบอกอะไรเลย ฮึบฮึบฮึบ โอ้โอ้ เรียบร้อยครับ ก็จะนั่งกินแล้วนะครับเดี๋ยวไปรีวิว สมาชิกนี่ก็เป็นแม่วอนนะครับส่วนไส้หอดแว่นตา เราก็จะมารีวิวสมาชิกโรงเรียนของเรานะครับ นี่นะครับ เชือกแรกเป็นแม่นานะครับแม่นานะครับเป็นช้างของ น้องมะม่อนนะครับ เป็นน้องของมะม่อนนะครับ นี่โอ้ไม่ใช่เป็นน้องเป็นช้างของมะม่อนโอ้ โอ้แม่หมุนไลฟ์สดเนาะ โอ้โห ดาวทั้งกินทั้งเต้นนะแม่แม่จีโอ้โห อันนี้แม่แม่จีน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับน้องดาวมงคลนะครับน้องดาวมงคล
พี่ดาวเดี๋ยว คุณลองคนก็ไล่สดเขามาก็มีคลิปลงช่องเขาก็มา
เบย
ธรรมดาจะที่ไหนล่ะเขา
นะครับไปกันต่อครับ นี่นะครับ เราอยู่แบบนี้นะครับเราอยู่แบบนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นแม่แป้งนะครับ แม่แป้งนะครับอุ้ยมืดแป้งมานี่แล้ว หันมาทางนี้ นี่มาดามของเราครับ มาดามแล้วก็อันนั้นก็จะเป็นขี้ดื้อน้อยนี่นะครับขี้ดื้อน้อยเป็นกี่เชือกแล้วเมื่อกี้ เป็นสี่เชือกแล้วนะครับเป็นนับสี่เชือกแล้ว <laughs> นี่ขี้ดื้อน้อย นี่แล้วก็ไลฟ์โรงเรียนของเรานะครับ ขี้ดื้อน้อยขี้ดื้อน้อย ขี้ดื้อเอ้ยโอ้ยดูอะไรติดแก้ม อะไรติดแก้มเอาเอา เอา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  อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรอะไร ฮะโอ้โหมาดามบังมาดามบัง เอ้ยดูแม่กับลูกนะครับนี่ เฮ้ย เฮ้ยขี้ดื้อหน่อย เร็วเอาหอมแก้มให้แม่ปีชมหน่อยเร็วเร็วหอมแก้มเร็ว มา หอมแก้มเร็ว เอาหอมแก้มเร็ว หอมแก้มเร็วเร็วเร็ว กวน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 กันเก่งนะครับโอ้ยโอ้ย แต่ถ่ายเองเหรอเจ้าให้พี่ปื้มถ่ายให้ ไม่ต้องถ่ายเองหรอกดูครับ เออ เฮ้ยบิดหูบิดหู บิดหู บิดหู บิดหูเหรอ พี่ดื้อไปแล้วนะครับไปแล้วมาครับไปกันต่อครับเชือกต่อไปก็จะเป็นแก๊งหางชี้นะครับเป็นวัยรุ่นแก๊งหางชี้นะครับแม่สีครับ นี่ก็จะมีพี่ฟ้าแล้วก็พี่ดาวเรืองนะครับวันนี้พ่อทองไม่มานะครับ โอ้ดูพี่ฟ้าเนี่ยนะครับเป็นหัวหน้าแก๊งหางชี้นะครับ แต่ก่อนพี่ดาวเรืองจะนิ่งๆนะครับแม่สีพอไปรับพี่ฟ้าเข้าบ่อยๆเข้าเป็นวัยรุ่นแก๊งเดียวกันเนาะ วัยรุ่นหางชี้นะครับโอ้เจ้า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 โอ้โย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 พี่ฟ้า นี่ อันนี้เป็นพี่ดาวเรืองแล้วก็พี่ฟ้านะครับ โอ้โหไปดูน้องดาวเต้นดีกว่าแม่พีปะ เดี๋ยวพาไปดูน้องดาวเต้นโอ้เหลืออีกเชือกนึงนี่ พี่ชายของเรา สุดหล่อครับคนเดียวครับวันนี้แม่นาไม่มาอยู่ใกล้นะครับแม่นาไปอยู่นู่นนะครับ ก็จะอยู่คนเดียวแบบนี้ครับอันนี้คือ พี่เดือนของเรานั่นเองนะครับ หล่อไม่มากแต่หล่ออยู่นะครับนี่ เฮ้ยโอ้โหบรรยากาศลงช้างพี่เดือนอยู่คนเดียวชิวๆนะครับ ไปดูน้องดาวเต้นโอ้โหหนูน้องดาวเต้นใส่ตูดใส่ตูดแล้ว นี่ครับอันนี้เขาเรียกแก๊งหางชี้นะครับคู่หูดูโอ โอ้ พ่อเลินต้องบอกให้ถอยดาวจะเต้นอะไรใกล้แท้ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ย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  สิขึ้นหัวแล้วสิโอ้ขาขางหนึ่งคำหัว โตโต โตโต โอ้ย ฮึบฮึบโอ้โอ้โอ้ถ้าไม่มีรั้วเนี่ยไปถึงหน้าแม่วอนแล้วนะครับ ฮึบฮึบโหดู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  step step เพิ่มกินกล้วยเพิ่มพลังนะครับเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยอะไรทำอะไรเนี่ย ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย <laughs> ทำอะไรอ้วนทำอะไรเอายกเอาพ่อบอกให้ยก คือมาดแต่ว่าน้องดาว มาดให้นะครับแม่พีโอ้โห โอ้อย่าขึ้นสองขานะลูกขึ้นขาเดียวพอ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเนาะ ฮึบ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  ตื้อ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  เออเปลี่ยนขาด้วย เอ้ยเปลี่ยนขายกด้วยเอ้ย ฮึบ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  ฮึบฮึบ ดนตรีเปลี่ยนท่าเปลี่ยนครับแม่แม่ FC ครับดนตรีเปลี่ยนท่าเปลี่ยนนะครับ เฮ้ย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  โอ้ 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 มาโชว์ครับโชว์เนี่ยนะพอดีโอ้ ดาวเอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น โอ้ยเนาะเออ โอ้ สุดยอดครับถอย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  เอ้ยเนาะ ฮึบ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  โอ้มืดมืดมากเลยน้องดาว ตัวดำก็เลยมืดนะครับ เออ